ไม่มีการศึกษา ผมมีแต่ที่หน้าเท่านั้นเอง
Oh yeah, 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 yeah. I know that you've been waiting for it, I'm waiting too. In my
ฉันจะตีตื้นขึ้นเมื่ออยู่กับเธอ
I know you got that fever for me, one hundred and two. And boy, I know I feel the same, my temperature's through the roof. If it's a camera up in here, then it's only with you.
เธอเหมือนตึกร้างที่ควรจะถูกตำหนิ แบบว่า หน้าต่างแตก หนูวิ่งพล่านกันไปหมดทั้งตึก เป็นตึกทรุดโทรมสุดๆ แต่ถ้ามีคนเข้าใจแล้วก็ทำให้ดีขึ้น เช่นทำความสะอาด ก็จะพลิกโฉมมันให้กลายเป็นตึกที่น่าอยู่ในสายตาของคนทั่วไป ไม่ได้น่ารังเกียจอีกแล้ว
แล้วเธอเป็นคนนั้นไหม
เป็นโชคดีของเธอ ฉันถนัดซ่อมแซม เธอไม่มีอะไรเลยนอกจากความไม่ perfect ฉันชอบความไม่ perfect ข้อบกพร่องทั้งหลายในตัวเธอ มันคือเธอ และฉันก็ชอบเธอ
I want you to caress me like a